แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้า ยี่สิบสี่ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด เก้าจุดห้า การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้แบบของรูป เราต้องมีแบบของรูปนะคะ อาจจะเป็นไม้บรรทัดที่ ที่มีรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม วงรีแบบนี้นะคะ หาซื้อได้นะคะ ข้อหนึ่ง เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีโดยใช้แบบของรูป อย่างละสามรูป รูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่ะ เราก็จะวาดรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม โดยใช้แบบของรูปนะคะ ต่อไป รูปสี่เหลี่ยม รูปที่หนึ่ง สอง สาม วงกลม รูปที่หนึ่ง สอง สาม ต่อไปวงรี รูปที่หนึ่ง สอง สาม เราสามารถวาดแตกต่างจะเอียงทางไหนก็ได้นะคะ ให้ให้เลือกได้ค่ะ สามารถวาดได้ แต่ให้เป็นไปตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรีนะคะ อย่างละสามรูป โดยใช้แบบของรูปในการวาด อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง